แหวนแต่งงานดาราเนี่ยจะต้องแบบว่าอลังการขนาดไหนเนาะ เป็นแหวนหน้าตายังไงนะคะราคาเท่าไหร่ หลักแสนไหมหลักล้านไหมหลัก10 ล้านหรือเปล่า ไปวันนี้ไปเจาะกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังกันค่ะ ถ้าอยากให้มดส่องอันไหนเพิ่มอีกเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ก่อนนะ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งไว้ก่อนได้เลยค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปส่องแหวนแต่งงานของงานแต่งงานของคุณแก้วจริญญานะคะ แล้วก็คุณโทนี่รากแก่นเรียกได้ว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นสายแฟร์แบบสายแฟร์ที่สุดอะทุกคน หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะไปส่องไอเทม Gucci ของคุณโทนี่รากแก่นแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาส่องแหวนแต่งงานในงานของทั้งคู่กันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปส่องกันค่ะโมสก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ และที่ชอบที่สุดเลยก็คือการจัดงานแต่งงานแบบ New Normal นะคะเรียกได้ว่าโอ้โหเลิศมากๆนะคะเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะแล้วก็ยังสามารถเป็นไอเดียให้กับหนุ่มๆสาวๆที่กำลังจะจัดงานแต่งงานในช่วงนี้ได้ด้วยค่ะ ไปเราไปเริ่มกันดีกว่าว่าแหวนแต่งงานของคู่นี้เนี่ยเขาใช้แหวนอะไรรูปร่างหน้าตาแบบไหนและราคาเท่าไหร่บ้างค่ะ มาเริ่มกันที่คุณโทนี่รากแก่นกันเลยนะคะ ซึ่งแหวนที่คุณโทนี่รากแก่นใช้ในวันนี้ค่ะก็คือ Love Ring นั่นเองนะคะจากแบรนด์ Cartier นะคะ ต้องบอกว่าแหวนจากแบรนด์ Cartier นะคะเป็นแบรนด์เครื่องประดับนะคะที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมมากๆที่ถูกเอามาใช้เป็นแหวนแต่งงานแหวนมั่นนะคะเพราะว่ารูปร่างดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันสวยงามเลอค่ามากจริงๆค่ะ และสำหรับ Love Ring วงนี้นะคะเป็นสี Pink Gold 18K นะคะ ซึ่งวงนี้ค่ะถูกเปิดตัวครั้งแรกนะคะในปี 1970 ค่ะที่นิวยอร์กนั่นเอง Collection Love นะคะถือเป็นคอลเลกชันที่เป็นสัญลักษณ์ของความรักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความหมายของสกรูวงกลมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเว็บเขาใช้คำว่า oval นะคะ แต่ว่าโมสคิดว่ามันก็ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็สามารถดิ้นได้ มันก็คือแบบสกรูวงกลมนั่นแหละ และความหรูหราเนี่ยที่บอกได้เลยว่าเห็นปุ๊บนี่ก็คือตะลึงเลยไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าแหวนวงนี้เนี่ยมันสวยงามเลอค่าเหมาะกับการเป็นแหวนมั่นแหวนแต่งงานจริงๆค่ะ วงนี้ราคาอยู่ที่ 1,750 ดอลลาร์ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าที่มันไม่มีราคาของประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าแบรนด์ Cartier นะคะไม่ได้มี Official Website นะคะของทางประเทศไทยก็เลยไม่สามารถหาราคาของทางเมืองไทยได้ แต่ว่าโมสสามารถหาราคาของทางฝั่งอเมริกาได้นะคะโมสก็เลยจะทำการแปลงเป็นเงินไทยให้ ทุกคนไม่ต้องไปนั่งกดเครื่องคิดเลขเองนะคะโมสจะแปลงไว้ให้ด้านบนนี้เลยว่าวงไหนราคาเท่าไหร่เป็นเงินไทยและประมาณเท่าไหร่ค่ะสำหรับใครที่มองหาแหวนแต่งงานแหวนมั่นแบบนี้อยู่นะคะก็สามารถดูราคาประมาณเป็นไอเดียได้ ถ้าเกิดว่าไปซื้อเมืองไทยเนี่ยโมสว่ามันไม่น่าจะแบบแพงขนาด2เท่า3เท่าอะไรขนาดนั้นค่ะ ก็อาจจะมีบวกเพิ่มบ้างแต่ว่าราคาเนี่ยบวกลบแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าใกล้เคียงกันอยู่ค่ะ ดูแหวนของคุณโทนี่รากแก่นไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยมาถึงแหวนของคุณแก้วจริญญากันบ้างแล้ว ทางฝั่งเจ้าสาวเนี่ยแหวนอลังการ สุดๆค่ะขอบอก ซึ่งวงนี้เป็นวงเดียวของ Collection Love Ring นะคะที่ไม่เปิดเผยราคาในเว็บไซต์นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากทราบราคาเนี่ยจะต้องติดต่อขอราคาเป็นพิเศษเท่านั้นนะคะหรืออาจจะต้องทำนัดเข้าไปด้านในเพื่อสอบถามราคาค่ะ พิเศษขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ แหวนวงนี้ที่คุณโทนี่รากแก่นเลือกให้เจ้าสาวของเขานะคะ แหวนวงนี้ค่ะเป็นสี pink gold 18K นะคะซึ่งเป็นสีเดียวกับของคุณโทนี่เลยนะ แล้วนอกจากนั้นค่ะที่บอกว่ามันพิเศษมากๆที่ไม่มีราคาหน้าเว็บเนี่ยต้อง request price กันเลยทีเดียวเนี่ยเพราะว่าเป็นแหวนที่มีการประดับเพชรนะคะ ซึ่งเป็นเพชรที่ถูกตัดแบบ brilliant cut นะคะทุกคนจะมีตั้งแต่ 0.23 ไปถึง 0.49 กะรัตเลยนะคะ และนอกจากนั้นค่ะสีของเพชรก็จะเป็น F Color VVS2 Clarity นะคะ แหวนวงนี้ค่ะจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันค่ะ ก็คือสี Pink Gold นะคะ สี White Gold นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะได้เป็นแบบว่าสีทองเนี่ยโมสคิดว่ามีนะ แต่ว่าไม่ได้มีในทุกประเทศค่ะ อาจจะต้องสอบถาม หรือว่าทำนัดเข้าไปดูในช็อปของทาง Cartier เอานะคะ ราคาของวงนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณ 3,600 ดอลลาร์ค่ะ และอย่างที่บอกไปค่ะแหวนของ Cartier นะคะจะได้รับการเลือกให้เป็นแหวนเลอค่าที่ถูกใช้เป็นแหวนงานแต่งแหวนงานหมั้นทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่โด่งดังที่โมสเพิ่งทำคลิปกันไปนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ คลิปของคุณตูนคุณก้อยนะคะ งานนั้นเนี่ยโมสก็ไปส่องกระเป๋าในงานมา สวยทุกใบเลยค่ะ ใครยังไม่ดูสามารถไปย้อนดูกันได้นะอ่ะกลับมาที่เรื่องแหวนค่ะ แหวนของ Cartier นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์อีกหนึ่งวงค่ะ ที่คุณตูนเขาเลือกให้เจ้าสาวของเขานะคะ และคุณตูนเนี่ยก็ใส่แหวนของ Cartier ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งแหวน2วงนี้ค่ะตามรูปนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นแหวนอะไรอย่างไรบ้างนะคะ วงนี้ค่ะที่คุณตูนเลือกให้คุณก้อยนะของผู้หญิงเนี่ยจะเห็นว่าเป็นวงที่มีเพชรอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Cartier Platinum Diamond 1895 Solitaire วงนี้ค่ะมีความพิเศษต้องบอกว่าคล้ายๆกับวงของคุณแก้วเลยนะคะเพราะว่าจะต้อง request price นะคะไม่ได้มีราคาอยู่หน้าเว็บนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีขนาดของเพชรนะคะว่าเป็นกี่กะรัตนะคะ แล้วก็สีเพชรเนี่ยก็จะเป็นสีแบบสีเพชรขาวเลยนะคะ F Color VVS2 Clarity เหมือนกันนะคะ วงนี้ค่ะราคาอยู่ที่ประมาณ 3,600 ดอลลาร์ค่ะ ว้าว เรียกได้ว่าคุณค่าที่คุณก้อยคู่ควรจริงๆค่ะ นอกจากแหวนแต่งงานของเหล่าดาราเซเลบทั้งหลายแล้วใช่ไหมคะโมสก็ยังเลือกแหวนที่เป็นแหวน เรียกได้ว่าเป็นแหวนยอดนิยมนะคะมาอีก 2 วง จะเป็น 1 วงที่เรียกได้ว่าราคาเนี่ย economic มากกว่านะคะ แล้วก็อีกหนึ่งวงที่เรียกได้ว่าราคาเวอร์วังอลังการจริงๆ มีวงไหนบ้างใครที่กำลังจะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะหรือว่ามีไอเดียจะซื้อของขวัญให้คู่ของคุณนะคะในช่วงปีใหม่คริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงเนี่ยก็อาจจะดูเอาไว้เป็นไอเดียได้ค่ะ วงต่อไปนี้ค่ะเป็นวงของคุณผู้ชายนะคะนั่นก็คือวงนี้เลยค่ะ CD Cartier Wedding Band นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็น Wedding Band นะคะก็คือเป็นแหวนที่เรียบหรูนะคะ เป็นดีไซน์ที่เรียกว่าเหมาะกับผู้ชายที่แท้ทรูค่ะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยจะไม่ชอบใส่แหวนเพชรนะคะ หรือว่าอะไรที่มันแบบว่าวิบวับวิบวับใช่ไหมคะ เพราะว่ามันแต่งตัวยาก จะไม่เหมือนกับผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ของคุณผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นแหวนที่มีความเรียบหรูนะคะ ตัวนี้ค่ะวัสดุจะเป็นแพลทินัมนะคะ แล้วก็มีการเลเซอร์คำว่า Cartier ที่เป็นชื่อแบรนด์เนี่ยอยู่บนตัวเรือนด้วย ราคาอยู่ที่ 2,870 ดอลลาร์ค่ะ และอีกหนึ่งวงนะคะ นั่นก็คือ Love Ring นั่นเองนะคะ ตัว Love Ring เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวกับแหวนของคุณแก้วจริญญา แต่วงนี้ค่ะอลังการงานสร้างเวอร์วังหนักเข้าไปอีกค่ะ ราคาของวงนี้ค่ะอยู่ที่ 9,150 ดอลลาร์ค่ะอู้ราคาไปไกลขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแหวนมันหน้าตาเป็นแบบไหนค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับตัวแหวนตัวนี้นะคะเขาจะเป็น Love Ring Diamond Paved นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Pink Gold นะคะ แล้วก็เป็น Diamond หรือว่าเพชรเนี่ยรอบวงเลยนะคะ มีเป็นเพชรเม็ดเล็กๆๆๆๆนะคะ แล้วก็มีเป็นเพชรเม็ดแบบว่าใหญ่ขึ้นมานะคะ ซึ่งอยู่ตามจุดต่างๆของแหวนนะคะ รอบวงเลยทีเดียว มีหลายสีเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี Pink Gold นะคะ สี White Gold นะคะ หรือว่าสีทองก็มี ก็เลือกกันได้ตามแบบที่ถูกใจเจ้าสาวเจ้าบ่าวกันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณสามีมาแบบว่าเปิดกล่องส่งแหวนอันนี้ให้นะคะโอ้จะกรี๊ดจนสลบไปเลยค่ะบอกเลย ใครที่กำลังมองหาของขวัญอยู่ก็หวังว่าวันนี้เนี่ยจะได้ไอเดียไปนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โมสด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปของคุณแก้วนะคะที่โมสไปส่องแฟชั่นของคุณแก้วมา บอกได้เลยว่าคุณแก้วจริญญาหรือว่าแก้วเฟย์ฟางแก้วเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวได้แบบดีมากอะทุกคนคือสไตล์เก่งมากบางอย่างนะใช้ของไม่แพงนะคะ แต่ว่าใส่ออกมาแล้วดูแบบโอ้แพงจังพอกลับเข้าไปดูในราคาเนี่ยอ้าวไม่แพงนะราคาแบบว่าหลักร้อยหลักพันก็มีนะ แต่งออกมาแล้วแบบเอาดูแพงซะงั้นอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีไอเทมไหนบ้างในคลิปต่อไปนะคะคลิปของวันพรุ่งนี้เดี๋ยวโมสอัปเดตเลยใครที่ไม่อยากพลาดค่ะอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย แล้วก็ใครที่อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมนะคะในช่องของโมสเนี่ยไม่ได้ส่องแค่แบรนด์เนมของดาราอย่างเดียวนะ มีการให้ความรู้ด้วย ใครที่อยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับแบรนด์เนมนะคะว่าวัสดุแต่ละอย่างเนี่ยเรียกว่าอะไรดูแลแบบไหนหรือแม้กระทั่งมือใหม่ อยากจะเข้าไปในร้านแบรนด์เนมนะคะแต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าแค่อยากเข้าไปดูอย่างเดียวอ่ะไม่ได้อยากซื้อตอนนี้ทำยังไงดี ต้องพูดยังไงต้องตอบยังไงเนี่ยให้มันดูไม่เคอะเขินนะคะหรือว่าใครที่เป็นแบบว่า expert ขึ้นมาหน่อย เข้าไปช็อปแบรนด์เนมบ่อยละแต่ว่าอยากได้เทคนิคของการแบบว่าช็อปยังไงให้ได้ของขวัญได้ของ premium gift นะคะหรือว่าช็อปที่ไหนช็อปเวลาไหนได้ของราคาถูกที่สุดโมสก็มีทำคลิปให้ความรู้เอาไว้ด้วยนะคะในคลิปเก่าๆในช่องของ Catzilla Most นี้เลยค่ะ คุณสามารถเข้าไปเปิดดูได้เลยนะ แต่ว่าใครที่ขี้เกียจเข้าไปหาค่ะไม่เป็นไรแค่กดลิงก์ด้านล่างนะคะ description นี้โมสแปะลิงก์เอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่อยากจะดูคลิปความรู้เหล่านี้ค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ และใครที่อยากจะ request นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับแบรนด์เนมคำถามเกี่ยวกับแบรนด์เนมนะคะหรือว่าแม้กระทั่งอยากให้ไปส่องเซเลบดาราคนไหนค่ะก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้นะคะใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะถ้าเกิดว่ามีคนกดไลค์คอมเมนต์ของคุณเยอะๆนะคะเดี๋ยวโมจะไปจัดมาให้อย่างด่วนๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย adios วันนี้เนี่ยมี trick เล็กๆมาฝากกันด้วยค่ะก่อนจากกันไปใครที่มีผ้าพันคอนะคะเห็นไหมว่าวันนี้เนี่ยโมสแต่งตัวแบบน่ารักนะเพราะว่าเอาผ้าพันคอเนี่ยมา adapt ใส่เป็นเสื้อผ้าค่ะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมันร้อนใช่ไหมบางคนรู้สึกว่าอยากได้ item ที่มันเป็นแบบ item ราคาถูกเป็นแบรนด์เนมผ้าพันคอเนี่ยแนะนำค่ะใช้ได้หลายอย่างพันคอได้โพกหัวได้นะคะทำเป็นผ้าพันหูกระเป๋าก็ได้แล้วก็ยังสามารถเอามาทำเป็นสไตล์เสื้อผ้าแบบนี้ได้ด้วยนะคะวิธีทำก็ง่ายๆเลยก็พับผ้าพันคอของคุณนะคะทบทบทบลงไปนะแล้วก็พาดบ่าลงมาแบบนี้นะคะพาดเลยมาตรงแบบช่วงตัวแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็หาเข็มขัดเส้นหนึ่งจะเป็นเข็มขัดไซส์แบบเล็กๆนะหรือว่าเป็นเข็มขัดหนาๆแบบที่โมสใส่ก็ได้เดี๋ยวโมสจะยืนให้ดูค่ะนี่แล้วก็นำเข็มขัดนะคะเอามารัดเอาไว้ที่เอวแบบนี้ได้เลยนะคะมันจะทำให้เวลาที่คุณใส่เสื้อผ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่กระโปรงด้านล่างเป็นกระโปรงแบบมุ้งๆอ่ะทุกคนมันจะทำให้แบบว่าดูมี silhouette ดูแบบว่ามีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะใส่ออกมาแล้วดูสวยงามมากๆใครที่อยากจะดูการ styling แบบนี้ใช้ของแบรนด์เนมให้มันแบบหลากหลายนะคะทำกระเป๋าตังแบรนด์เนมให้กลายเป็นกระเป๋า wallet on chain แบบที่ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มทำยังไงอะไรแบบนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ TikTok Catzilla Most นะคะว่าจะมีการให้ trick ความรู้เกี่ยวกับการแต่งตัวการใช้ของแบรนด์เนมหรือว่าเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับแบรนด์เนมสั้นๆก็จะอยู่ใน TikTok Catzilla Most เข้าไปติดตามกันได้เลยค่ะ